สวัสดีค่ะ พบกับช่อง LKDEE Official อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ EP นี้พิเศษมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ยืนอยู่บนหลังรถกระบะนะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปขึ้นดอย เก็บใบชา หลังจากนั้นจะพาทุกคนไปดูวิธีการแปรรูปชากันนะคะ ไม่รอช้าแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบริเวณไร่ชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมไร่ชากันอยู่เบื้องหน้าเรานี่เอง ก็คือตรงนี้แล้วก็ฝั่งนู้นด้วยใช่ไหมคะ
ช่วยฝั่งโน้นจะเป็นอาสา
อ๋อ
จะไม่มียอด
อืม
那么个得克朗了。
อันนี้ก็คือเป็นแปลงชาจีนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะพี่นาที
ใช่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นแปลงชาจีน ก็จะมีผสมบ้างนะครับเพราะว่าหยาสามมันเป็นต้นที่มาอยู่ในป่าของเขาอยู่แล้ว
อ๋อก็คือปลูกแซมกันไปค่ะ
คือ ใช่ แต่ที่เป็นชาจีนก็เรามาปลูก ตอนนี้ก็เป็นแปลงเป็น
โอเค
ชาจีน
ชาจีน
ครับ
อันนี้เป็นแปลงชาจีนทั้งหมดเลยนะคะทุกคน อันนี้อาจจะมี ขี้วัวนะคะ เดินระวังนะคะ
อันนี้คือมาสวนจริงเลย
อันนี้มาของจริงเลยนะคะ
ของจริง คือผมไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นอย่างปุ๋ยขี้วัวผมก็มาใส่ที่นี่ต่อเป็นแบบนี้หมดเลยมันจะวนอยู่ในสวนทุกอย่างมันจะวนอยู่ในสวน
ค่ะ
เพราะ ไม่งั้นนี่เรา อย่างผมนำเข้าที่สวนอะไรก็ผมก็ต้องแจ้งเพราะที่ผมทำออร์แกนิกด้วยแปลงนี้ทำออร์แกนิกด้วยเพราะว่า
นิกด้วย แปลงนี้เป็นออร์แกนิกจริงๆ
อย่างเขาก็ใช่
เห็นแล้วค่ะว่าออร์แกนิกจริงๆแน่นอน
ใช่
เพราะว่ามีผู้ช่วยนะคะ เป็นน้องวัว
คือใช้สารไม่ได้เลยถ้าใช้สารก็มีผลกระทบกับตัวพวกนี้อยู่แล้ว
ใช่ มาถึงแล้วนะคะ จะไม่ให้ คุณชินะคะ สอนเก็บก็ไม่ใช่ที่ค่ะ เราต้องมาเรียนรู้วิธีการ เก็บ
ครับผม
ใบชากันอยากให้คุณชิช่วยสอนนิดนึงค่ะว่า
ครับ
เราควรเก็บยังไง เก็บแบบไหนค่ะ
ครับจริงๆเวลาเก็บใบชานะครับคือมันเก็บได้หลายแบบคือเราจะเก็บแค่ยอดเดียวหรือว่า2ใบ1ยอดหรือว่า1ใบ1ยอดแบบนี้ครับคืออยู่ที่กระบวนการเราจะไปผลิตเป็นชาตัวไหนมากกว่าครับแต่ที่เยอะที่สุดเรามาทำเป็นชา เขียวกับชาดำนะครับก็คือส่วนใหญ่จะเก็บแค่2ใบ1ยอดนะครับจะเก็บ2 ใบ1 ยอดนะครับ
ค่ะ อ๋อ 1 ยอด2 ใบ1 ยอด
คือลักษณะ แบบนี้นะครับคือจะมีประมาณ2ใบหรือว่าใบที่เล็กนี่ก็ได้แบบนี้ครับลักษณะแบบนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ
คือ ระหว่างใบชานะครับจะมีเป็นย่อแบบนี้ก็จะมีหลายใบนะครับจะมีหลายใบแบบนี้1 2 3 4
3 4
จริงๆชาที่มีคุณภาพที่สุดก็คือจะมีแค่ข้างบนนะครับคือ ประมาณ1ย่อประมาณ2ใบ3ใบแบบนี้นะครับแล้วแต่ว่าชาแต่ละตัวมันเป็นยังไงแบบนี้ครับ ต้องเก็บสร้างแบบนี้นะครับเป็นตัวย่ออ่อนนะครับเพื่อมาผลิตเป็นชาที่มีคุณภาพนะครับ
อันนี้ เราก็จะได้ชาที่มีคุณภาพนะคะ
คือเก็บ
อันนี้ถูกไหมคะ
ครับครับก็คือเก็บจริงๆเก็บแบบนี้ได้ครับถ้าตัวใบย้อนนี้ก็เก็บได้ครับ
ก็คือ เก็บได้ใช่ไหมคะก็คือ2 ใบ1ยอด
ครับ คือจริงๆใช่ครับ
แบบนี้
ครับ
ค่ะ
จะมีตัวคีบออกแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ
อ๋อโอเคก็คือจริงๆก็คือเป็นยอดเขานั่นแหละแล้วแต่ว่าเขาแบบว่า
จะ ใช่ใช่ ใช่ใช่
แตกบานออกมา
คือมันยังไงก็เป็นย่ออ่อนอยู่แล้วครับมันเป็นย่ออ่อนอยู่แล้วอันเนี้ยครับ
อืมค่ะ ค่ะเราได้ใบชามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้คุณอาชิค่ะเราจะเอาไปทำอะไรกันต่อ
คือเรากลับไปที่โรงงานแล้วก็เข้าสู่กระบวนการผลิตครับ
ดีค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่ได้ตัวใบชาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวทางคุณอาชีนะคะจะพาพวกเราไปดูกรรมวิธีขั้นตอนการผลิตชานะคะถามนิดนึงค่ะว่าในส่วนของ การเดินทางของตัวใบชาสดเนี่ยมีส่วนสำคัญไหมคะในการที่จะไปถึงโรงงานให้เร็วที่สุดไหมคะ
ครับครับ ครับต้องใส่ ครับใช่ครับต้องให้เร็วที่สุดเพราะไม่ให้เกิดกระบวนการขนส่งก็ไม่เกิดให้เกิดความช้ำในใบชานะครับคือต้องใส่ในกระด้งหรือว่าในกระสอบที่มันเป็นถ่ายเทอากาศได้แบบนี้ครับ
ก็คือทุกคนที่คุณอาชิอธิบายให้ฟังก็คือว่าในส่วนของการที่เราเก็บใบชามาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ป้องกันในเรื่องของตัวคุณภาพด้วยแล้วก็ป้องกันการช้ำการเกิดออกซิเดชันต่างๆทำให้ใบเนี่ยมัน เสียเป็นสีน้ำตาลอะไรประมาณนี้ค่ะเราต้องไปถึงโรงงานให้เร็วที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบไปดูขั้นตอนการผลิตชากันต่อเลยค่ะเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะหลังจากที่เรานะคะไปเก็บใบชากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าโรงงานนะคะผลิตชานะคะเดี๋ยวอยากให้คุณชีช่วยพาเข้าชมกระบวนการผลิตสักนิดนึงค่ะ
ครับผม ครับเชิญครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงงานชาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูการเดินทางของชานะคะว่าโรงงานนี้ผลิตชาอะไรได้บ้างนะคะ เท่าที่สอบถามมานะคะก็คือผลิตชาเขียวค่ะ ชาอู่หลงแล้วก็ชาดำนะคะ ส่วนในขั้นตอนการผลิตจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะให้คุณชินะคะ ช่วยแนะนำสักนิดนึงค่ะ จากที่เราไปเก็บใบชามาค่ะคุณชิ
ครับ
เรา ต้องทำอย่างไรบ้างคะในการผลิต
ก็ อย่างที่บอกนะครับคือ
ค่ะ
การเก็บชามาแล้วก็จะมาผึ่งในพื้นที่ผึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะ
จากผึ่งก็จะมาเครื่องคั่วเพื่ออยู่กระบวนการออกซิเดชันนะครับ
อ่าค่ะ
แล้วก็เราจะมาต่อด้วยไอตัวเครื่องถ้าเราคั่วเสร็จประมาณ6-7 นาทีนะครับจากคั่วตรงนี้แล้วก็จะมา นวดในเครื่องนวดครับเพื่อเป็นการ ให้ใบชาแตะตัวนะครับ เพื่อเป็นให้ชาแตะตัวปั๊บก็คือแล้วจะนวดประมาณ6นาทีนะครับจากตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีการนำออกมาแล้วก็จะไปเข้าเครื่องอบเป็นรอบที่
อืม
เป็นเครื่องอบใหญ่ครับเพื่ออบแห้งนะครับเป็นกระบวนการสุดท้ายของเครื่องจักรในการกระบวนการทำชาเขียวนะครับ
อืมค่ะถามนิดนึงค่ะว่าแล้วอันนี้คือจบกระบวนการทำชาเขียวใช่ไหมคะคุณชิ
ใช่ใช่คือจะอบ2หรือ3รอบแล้วแต่ว่าอุณหภูมิหรือว่าไอ้น้ำในปริมาณน้ำในชามันมีเท่าไหร่เพื่ออบจนกว่าไอ้น้ำในชาเหลือแค่ 4%ครับ
อืมก็คือตามมาตรฐานใช่ไหมคะคุณชิแล้วอันเนี้ยเป็นในส่วนของชาเขียวเนาะแล้วในส่วนของความแตกต่างของชาอูหลงที่คุณชิผลิตอะค่ะต้องมีความแตกต่างกันยังไง
เพื่อจะได้เก็บ ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ คือถ้าเป็นชาอูหลงนะครับคือเราตั้งแต่เรากระบวนการเก็บมาจากสวนปั๊บคือเรามาผึ่งสักชั่วโมงหนึ่งให้เป็นอุณหภูมิในใบชาที่มากองไว้ให้เท่ากันหมดแล้วก็เราไปผึ่งใน
คะ ค่ะ ค่ะ
แดดลำไรอีกรอบหนึ่งเพื่อที่ว่าไล่ความชื้นหรือว่ากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์จากไอใบชาออกไปประมาณ
อ๋อ ค่ะ
20%นะครับแล้วก็เข้ามา ผึ่งในข้างในอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เรามากลับชาหลายๆรอบเพื่อที่ว่าให้มีกลิ่นของความเป็นดอกไม้หรือว่ากลิ่นของชาธรรมชาติออกมาแล้วค่อยมาก็มาคั่วเหมือนเดิมคือกระบวนการเหมือนกับคือมาคั่วในเครื่องคั่วประมาณ 6-7 นาทีแล้วก็มานวดแล้วก็มาอบเหมือนกันครับ
อืม อ๋อความแตกต่างของอูหลงนะคะทุกคนก็คืออย่างที่คุณชีอธิบายไปนะคะก็คือนอกจากการผึ่งชาแล้วนะคะ ที่สำคัญของอูหลงก็คือว่ามันจะมีการหมัก
ใช่ใช่ก็
ครึ่ง กึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ
คือกึ่งหนึ่งครับ
ก็คือเทคนิคของการผลิตเนี่ยค่ะก็คือเป็นการกลับชาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันเนี้ยค่ะเป็นการกลับชาแล้วก็เอามาหยุดกระบวนการออกซิเดชันเหมือนกันค่ะก็คือโดยการที่เข้าเครื่องคั่วชาเพื่อหยุดการออกซิเดชันของใบชาแล้วก็กลับมาเข้าสู่กระบวนการนวดนะคะ
ครับ
ใช่ไหมคะโอเคแล้วก็มาที่ อบ
อบเหมือนกัน
เพื่อไล่ความชื้นนะคะให้ได้ตามมาตรฐานเหมือนกันอันสุดท้ายสำคัญเลยค่ะตัวชาดำค่ะคุณชิที่แบบว่าฮอตฮิตมากแล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่ติดอันดับโลกด้วยของไทยเรานะคะก็คือชาไทยอันนี้ก็ใช้ชาดำใช่ไหมคะ
ชื้นครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของชาดำมีความแตกต่างยังไงคะกระบวนการ
ก็ชาดำก็คือส่วนใหญ่ก็คือนำจากการเก็บเกี่ยวจากเกษตรกรนะครับคือมาส่งที่โรงงานปั๊บแล้วก็มาผึ่งเหมือนกันแต่ผึ่งจนกว่า
ค่ะ ค่ะ
ความชื้นในใบชาออกไปประมาณ 20-30%ครับคือปริมาณความชื้นในชาตอน
น้อยมากๆเลยใช่ไหมคะ
น้อยมากๆคือให้ออกไปประมาณคือในใบชามี 100%ก็เก็บมานะคือเรามาผึ่งให้เหลือแค่ 70%แล้วค่อยมากระบวนการมานวดนะครับ เพราะจะไม่ผ่านเครื่องคั่วจะมานวดเลยนวดประมาณ1ชั่วโมงนะครับ
อืม
ประมาณ1ชั่วโมงในกระบวนการผลิตจากนั้นเราก็นำออกมาจากเครื่องนวดแล้วก็มากองสักสูงประมาณ20เซน
อ๋อค่ะ
แล้วก็มาปิดด้วยผ้านะครับมาปิดด้วยผ้าขาวหรือว่าผ้าอะไรก็ได้ที่เป็น
อ้อ ค่ะ
คือดึงความชื้นไว้ในกองชานะครับหมักไว้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงแล้วแต่ อุณหภูมิของอากาศของวันนั้นๆคือเราไม่สามารถกำหนดได้ว่ากี่ชั่วโมงนะครับคือเราสามารถบอกได้ ผู้ที่ผลิตชาเขาไปสัมผัสแล้วจะมีความ ร้อนขึ้นประมาณ55อุณหภูมินะครับ55-60 องศาจะเกิดขึ้นในกองของ กองชา
ตอนที่กระบวนตอนที่เราหมักชาไว้ใช่ไหมคะ
หมักชาครับครับจะมีอุณหภูมิประมาณ55-60แล้วก็ประมาณจากนั้นคือเราก็รู้ด้วยว่าจะมีกลิ่นหอมออกมาคือกลิ่นหอมแบบกลิ่นดอกไม้หรือว่ากลิ่นที่เป็นผลไม้สดครับก็จะออกมาจากกองที่เราหมักไว้แล้วก็
อืม
เราก็มาอยู่กระบวนการออกซิเดชันโดยการมาอบ
มาอบเลยใช่ไหมคะ
ให้แห้งเพื่อครับ
อาอันนี้นะคะที่บอกว่าเป็นชาดำที่ เกิดการหมักแบบเต็มรูปแบบแบบที่คุณชิอธิบายเลยค่ะคือก็คือ ใช้ผ้าคลุมเนาะคุณชิ
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนว่ากักเก็บความชื้นอยู่ในกองใบชานั้นนะคะแล้วก็ ผู้ที่ผลิตชาค่ะเขาก็จะมีในส่วนของเทคนิคเนาะ
ครับ
แล้วก็ดูว่าใบชานั้นสามารถนำมาใช้ได้แล้วหรือยังใช่ไหมคะ
คือใช่ครับ
แล้วก็คือเรียกง่ายๆค่ะว่าเป็นการหมักแบบเต็มรูปแบบก็คือปล่อยให้เขาเกิดออกซิเดชันเต็มที่เลยค่ะเกิดเปลี่ยนแปลงปฏิกิริยาตามธรรมชาติได้อย่างเต็มที่แต่สุดท้ายจบ
นี่
ด้วยเครื่องอบนะคะที่หยุดการออกซิเดชันนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วก็บรรจุลงกระสอบเนาะ
ใช่ครับ
คุณชีโอเคค่ะอันนี้เราก็ได้เรียนรู้นะคะว่า ขั้นตอนการผลิตชาเบื้องต้นนะคะที่เป็นชาที่ใครๆหลายคนรู้จักนะคะคือชาเขียวชา อูหลงแล้วก็ชาดำนะคะขอสรุปง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะคะทุกคนว่าตัวชาเขียวค่ะเป็นกระบวนการที่หลังจากที่เก็บมาเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็คือนำมาผึ่งไว้เนาะ
ครับ
ผึ่งไว้เพื่อไล่ความชื้นและเราก็คือหยุดการออกซิเดชันไม่ให้เกิดปฏิกิริยานะคะให้ใบชามันเสียเกิดสีน้ำตาลนะคะก็คือเข้ากระบวนการก็คือนำใบชานั้นไปคั่วจากนั้นก็คือนำไปนวดค่ะนวดเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นเป็นเส้นเนาะคุณชิ
ครับผม
ค่ะพอเป็นเส้นเรียบร้อยค่ะทุกคนเขาก็จะนำใบชาเนี้ยค่ะเข้าเครื่องอบเพื่อไล่ความชื้นเลยค่ะแล้วก็อันที่สองชาอูหลงที่คุณชิเล่ามาก็คือเขาจะมีกระบวนการพิเศษเพิ่มมาก็คือเป็นการ หมัก กึ่งหนึ่งเนาะ
คืนหนึ่งครับ
ค่ะ กึ่งหนึ่งในที่นี้ก็เป็นเทคนิคนะคะก็คือเดี๋ยวเขาจะมีการกลับใบชาอันนี้นะคะก็คือกลับใบชาของอูหลงกลับประมาณกี่รอบนะคะคุณชีที่
ก็ประมาณ7-8รอบครับเพื่อได้ดึงความหอมออกมาจากใบชาครับ
อ่า อ่า เพื่อได้กลิ่นหอมของตัวชาอูหลงนะคะจากนั้นเขาก็จะหยุดกระบวนการออกซิเดชันทันทีค่ะโดยการนำเข้าไปที่เครื่องคั่วเนาะ
ครับ
แล้วก็นวดเรียบร้อยแล้วก็ มาอบเช่นกันค่ะในส่วนของชาดำที่บอกไปค่ะอันเนี้ยเป็นชาที่เกิดการหมักแบบเต็มรูปแบบค่ะทุกคนก็คือว่า มีการหมักเพื่อกักเก็บความชื้นไว้ปล่อยให้เขาเนี่ยมีอุณหภูมิถึง 55-60 องศาเซลเซียสนะคะแล้วจึงเข้าเครื่องอบไปนะคะ
ครับ ครับจะมีกลิ่นหอมของเขาออกมาจากกล่องเราสามารถไปเปิด4
อืม
ชั่วโมงเราสามารถ2 ชั่วโมงผ่านไปเราสามารถ เปิดแล้วก็มาดมได้ว่าได้ระดับที่เราต้องการไหมแบบนี้ครับเพราะว่ากระบวนการหมักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำชาดำเพราะว่าถ้าหมักน้อยเกินไปสีไม่ขึ้นก็มีกลิ่นไม่หอมแบบนี้ครับแต่หมักเยอะเกินไปก็กลิ่นจะติดเปรี้ยวเนี่ยครับผม
ดม อืม อืม กลิ่น ใช่ก็เกิดการ ferment นะคะทุกคนว่ามันจะทำให้กลิ่นเปรี้ยวเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์นั่นเองนะคะดังนั้นทุกกระบวนการมีการใส่ใจในทุกๆขั้นตอนจริงๆเลยค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณอาชินะคะ
ครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับที่พาพวกเรานะคะไปถึงต้นกระบวนการนะคะตั้งแต่การไปเก็บนะคะที่ไร่ชานะคะมาเป็นใบ จากนั้นค่ะมาที่โรงงานผลิตนะคะมาเห็นตั้งแต่เริ่มกระบวนการผลิตใบชานะคะซึ่งวันนี้ก็หลังจากผลิตเรียบร้อยแล้วคุณอาชีก็ยังให้เกียรตินะคะในการชงเครื่องดื่มนะคะตัวชาอูหลงนะคะก็ได้ชิมเรียบร้อยจากการที่เราไปเก็บมา เมื่อเช้านะคะก็คือแบบว่าได้ชิมฝีมือตัวเองอันนี้ต้องขอบคุณแล้วก็ประทับใจมากๆหวังว่านะคะทุกคนจะสามารถนำไอเดียในวันนี้นะคะตั้งแต่ต้นน้ำมาถึงตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะมาต่อยอดนะคะในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ให้เข้ากับร้านของตัวเองหรือว่าเลือกใช้ ในการบริโภคได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตาม
LKDee OFFICIAL ครับ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะช่อง LKDee Official นะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆและขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ EP หน้าเจอกันบ๊ายบา
ใช่ครับ
ย